สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang แฟนเพจนะคะ แอดก็จะมาแนะนำนะคะ ก็คือว่าแอดจะมาอธิบายให้สมาชิกได้ฟังกันนะคะว่า สมัครลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ บางคนก็เคยรู้มาแล้วนะคะ หรือว่าบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะสมาชิกมาดูเลยนะคะว่าลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหนสมาชิกสมัครลิงก์ใครนะคะ ก็คือเป็น user ของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วสมาชิกสมมุติว่า อันนี้นะคะ อันนี้คือ use ของเราที่เราสมัครลิงก์ต่อใครหรือว่าเพื่อนส่งลิงก์มาให้สมัคร หรือว่าเราสมัครจากเว็บนะคะ อันนี้คือ use หลักของเราใช่ไหมคะสมมติว่าอันนี้คือ use หลักนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปดูเปอร์เซ็นต์ตรงไหน ดูเปอร์เซ็นต์ตัวเองแบบไหน ปั่นเปอร์เซ็นต์ตัวเองแบบไหนใช่ไหมคะ บางคนไม่รู้จริงๆนะคะ แอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ ว่าเราสมัครลิงก์ตัวเอง ดีกว่าไปสมัครลิงก์เพื่อน หรือว่าไปสมัครลิงก์คนอื่นนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเข้าห้องวี ถ้าใครมีน้ำใจก็สมัครลิงก์แอดได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเดินลิงก์ก็มีน้ำใจแบบเดินให้แอดเนาะ แต่ถ้าใครจะสมัครลิงก์ตัวเอง แต่เราต้องการจ่ายรายเดือนเข้าไปเลย เราจะได้สบายใจแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหน อันนี้คือ user หลักของเรา อันนี้คือ user หลักของเรานะคะ แอดก็สมัครต่อสมาชิกคนอื่นเหมือนกันนะคะ สมัครต่อสมาชิกคนอื่นเหมือนกัน อันนี้คือ user ที่เราจะแทงใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูคำว่า ระบบแนะนำ ระบบแนะนำมันจะเป็นอย่างนี้ สมาชิกก็คัดลอกคำระบบแนะนำคัดลอกไว้นะคะ แล้วไปวางตรงไหนก็ได้ ไปวางในไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไปวางแบบนี้นะคะสมมุติว่าเราไปวางใน Message หรือว่าอะไรก็ได้นะคะอันนี้มันไม่มี Message กับไลน์นะคะโทรศัพท์เครื่องนี้ เราไปวางในไลน์เราคัดลอกลิงก์แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางในไลน์เราก็กดลิงก์สมัคร ก็คือสมัครลิงก์ตัวเองนะคะ แอดจะออกจากระบบนี้นะคะ แอดสมัครต่อลิงก์ตัวเองนะคะ ก็จะออกจากระบบ แอดก็จะไปเข้าระบบที่แอดสมัครต่อลิงก์ตัวเองเมื่อกี้นะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้คือแอดสมัครเสร็จแล้ว อันนี้คือแอดสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือ user หลักของแอด ที่ user แรกที่เป็น user แนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบแนะนำมันก็จะมีชื่อคนที่สมัคร ก็เหมือนชื่อเราใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะคือลิงก์ที่เราสมัครเมื่อกี้ที่เราไปกดคัดลอกวางในไลน์ใช่ไหมคะ เราก็สมัครลิงก์ตัวเอง อันนี้อีก user หนึ่งที่เราจะเข้ามาดูเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่สมาชิกแทงให้แอดนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ถ้าเป็นเว็บ Dynabase นะคะ เราก็จะได้ตั้ง 8% ก็คือ 8% นี้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราดูก็คือเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ ตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ user ที่เราเอาไว้สำหรับปั่นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของเรา 8% เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะคะ มันก็จะเข้าลิงก์ที่เราสมัครต่อลิงก์ตัวเองแบบนี้นะคะแอดก็จะออกจากตัวนี้ เราจะถอนหรือว่าไม่ถอนก็ได้นะคะ ในระบบแนะนำแอดก็จะออกจากระบบนี้ ก็จะไป user เดิมที่เราปั่น ที่เราเติมเงินไปใช่ไหมคะมาแล้วนะคะ อันนี้คือ user หลักของเรา ตัวนี้ที่เราปั่นเปอร์เซ็นต์ตัวเอง เราก็ไปกดปั่นรูด 6 ตัว หรือว่าไปกดแทงพิกัดอะไรแบบนี้ที่แอดแบ่งปันสูตรไปแล้วนะคะ เราจะเอาอะไรไปปั่นก็ได้ เราจะเอาสูตรไหนไปปั่นก็ได้นะคะ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์ของเรา เพราะว่าเราสมัครต่อลิงก์ตัวเองนะคะ บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็แอดก็นำมาแบ่งปันให้สมาชิกได้ไปสมัครลิงก์ตัวเองนะคะ จะได้ไม่กดดัน เวลาเรามีลิงก์ตัวเองเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของตัวเอง แต่เวลาเราไปขอเลขห้องอื่น หรือว่าไปเข้าห้อง V ห้องอื่นนะคะ เราก็จำใจต้องเสียรายเดือนเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาคิดสูตรวางให้แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเสียเปอร์เซ็นต์ของตัวเองแบบนี้ค่ะ แอดก็มาแนะนำประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ